สวัสดีครับวันนี้การปะทะก็ยังดำเนินต่อไปชั่วโมงนี้ใครมาขวางไม่ได้แล้วครับแน่นอนว่ากัมพูชาก็พยายามสู้ส่วนไทยก็พยายามยึดคืนพื้นที่อ้างสิทธิ์อันนี้แอดมินต้องอธิบายครับว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์นะพื้นที่อ้างสิทธิ์ก็คือว่าเป็นพื้นที่ตรงนั้นที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้กัมพูชาก็บอกว่าที่ตรงนั้นเป็นของเขาไทยก็บอกว่าที่ตรงนั้นเป็นของเรามันเลยตกลงกันไม่ได้ก็เลยเรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์นะพื้นที่อ้างสิทธิ์ก็เช่นปราสาทตาควายนะอ้างกันอยู่ว่า ยังไม่ใช่ของใครทั้งนั้นยังตกลงกันไม่ได้ของไทยก็คิดว่าของไทยเขมรก็คิดว่าของเขมรนี่คือพื้นที่อ้างสิทธิ์ อธิบายเข้าใจก่อนตอนนี้เรายึดพื้นที่อ้างสิทธิ์ไทยยังไม่ได้ไปยึดดินแดนของเขมรจริงๆเลยนะเพราะฉะนั้นยังไม่ผิดกติกายึดแค่พื้นที่อ้างสิทธิ์จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูต่อไปนะอธิบายให้ฟังก่อน พื้นที่อ้างสิทธิ์ของเราอ่ะก็มีทั้งปราสาทตาควายช่องอันม้าเนิน677เนินอะไรที่ กัมพูชายึดได้ก็มีนะ แล้วเราก็ยึดคืนตอนนี้เนิน677ที่เราเสียให้กับกัมพูชาไปตอนนี้เรายึดคืนได้แล้วนะอันนี้ก็ มันดีใจอ่ะ จะได้ทุบเขมร ออกไปจากพื้นที่ที่เราอ้างสิทธิ์จะยังไงในข้างหน้าก็ว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้ทุบไปก่อนอันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าก่อนหน้านี้ทำไมแอดมินไม่ยุให้รบบอกว่าไม่อยากให้รบอย่างนั้นอย่างนี้ก็จริงอ่ะก็ไม่อยากให้รบนะเพราะว่าที่สุดแล้วอ่ะถ้าเราอธิบายเรื่องกติกาอธิบายเรื่องอะไรตามทฤษฎีแล้วมันก็ไม่จบจริงๆอ่ะแต่ว่าวันนี้มันเปิดไปแล้วไงพอเปิดไปแล้วตัดสินใจไปแล้วมันถอยไม่ได้แล้วก็คือต้องทุบครับผมอธิบายเข้าใจแบบนี้แอดมินไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วสุดท้ายอ่ะหลังจากนี้แล้วคุณจะคิดถึงแอดมินนะ คิดถึงคำพูดของแอดมินก่อนหน้านี้นะแต่ว่าวันนี้ทุบก่อน ทุบให้เคลียร์ให้หายค้างคาใจทั้งปราสาทตาควายแล้วก็ที่อื่น ที่เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่เขมรเข้ามาลุกล้ำนะเอาออกไปก่อนผลักดันออกไปก่อนก็ค่อยว่ากันนะตอนนี้เราใช้การโจมตีทางอากาศซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของเรานะทั้ง F-16 ทั้ง gripen ก็โจมตี F-16 เรามีหลายลำมากเลยนะไม่ใช่มี 5-6 ลำเรามีเยอะกว่านั้นเราก็เลยสามารถใช้ F-16 เนี่ยโจมตีตั้งแต่พื้นที่ของกองทัพภาคที่2ก็คือ ช่องบก ไล่มาเลยปราสาทตาควายแถวเนี้ยมาจนไปถึงสระแก้วตอนนี้เราเอา F-16 อ่ะไปโจมตีที่สระแก้วไปช่วยกองทัพภาคที่1ในการบุกบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วบ้านหนองหญ้าแก้วนี้รู้สึกว่าเราจะควบคุมได้ส่วนมากแล้วแต่ว่าบ้านหนองจานเนี่ยควบคุมได้เมื่อวานก็นิดหน่อยแต่ว่าวันนี้ หมายความว่า F-16 ไปโจมตีไม่ใช่โจมตีใส่ บ้านเรือนของชาวบ้านนะโจมตี ทหารกัมพูชาที่มาอยู่ตรงนั้นนะโจมตีที่มั่นของกัมพูชานะให้ถอยออกไปหรือว่าเบาบางลงไอ้ไทยเนี่ยจะได้เข้าไปยึดได้แต่ว่าไม่ได้โจมตีบ้านเรือนประชาชนนะอธิบายก่อนเพราะว่า ข่าวมันออกมาหลายอันนั้นนะ แล้วเราก็ไม่สามารถไปโจมตีชาวบ้านได้อยู่แล้วอันนี้แอดมินอธิบายฟังเข้าใจคือมันยังอยู่ในกฎกติกาอยู่กติกามันมีอยู่เราก็ต้องทำตามกติกาอยู่บางคนบอกว่าไม่ต้องทำตามกติกาแล้วไม่ใช่นะยังไม่ใช่นะเรายังทำตามกติกาอยู่ประคองสถานการณ์อยู่ครับแน่นอนว่าทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั้ง UN อะไรก็อยากให้เราเจรจานะเจรจาหยุดรบ ตามที่เราเซ็นสัญญากันไว้ที่กัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซียนะ เขาอยากให้ทั้งสองประเทศไปคุยกันแต่ว่า นายกรัฐมนตรีของไทยบอกว่าไม่คุยตอนนี้ไม่คุยไม่หยุดรบอะไรทั้งสิ้น จนกว่าที่จะ ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้พูดถึงจุดสิ้นสุดนะแต่ว่าเขมรก็บอกว่าพร้อมเจรจานะแต่ว่าเขมรจะไม่พูดก่อนให้ไทยเป็นคนขอเจรจาก่อนเอาอย่างนี้มันก็ได้เรื่องสิใช่ไหมล่ะไทยก็ไม่หยุดสิ จะให้ไทยมาร้องขอการเจรจาก่อนได้ไงอ่ะ ไทยกำลังทุบอยู่ถ้าคุณร้องขอการเจรจาเนี่ยเรายังไม่หยุดด้วยซ้ำใช่ไหมล่ะแล้วจะให้เรามาร้องขอการเจรจามันยังไงใช่ไหมมันก็ไม่โอเคนะไอ้เขมรพูดอย่างนี้ก็ไม่โอเคมันก็เลยทำให้โอเค ทุบต่อ ตอนนี้เราใช้กำลังทางอากาศทุบอยู่ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของเราแน่นอนว่าจะลดการสูญเสียของกำลังพลเราลงไปแต่ว่ากำลังพล ภาคพื้นก็ยังมีความเสี่ยงอยู่จากจรวด BM-21 ของเขมรก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือปราสาทตาควายมีคนถามเข้ามาเยอะมากซึ่งมีภาพออกมาแน่นอนแล้วนะว่าถูกทำลายครับ ก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนโจมตีเอง คือเขมรน่ะเขาใช้ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นที่มั่นทางการทหารก็คือเอากำลังไปไว้ตรงนั้นมีการ ตั้งกระสอบทรายขึ้นมาเพื่อเป็นบังเกอร์ป้องกันแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างในนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์แน่นอนนะว่ามันผิดกติกานะใช้โบราณสถานเป็นฐานทัพหรือว่าเป็นที่เอาไว้ในกำลังทางทหารไม่ได้นะแต่แน่นอนว่าต่างกรรมต่างวาระนะเราโจมตีโบราณสถานโบราณวัตถุ ก็เป็นความผิดเหมือนกันต่างกรรมต่างวาระไม่ใช่ว่าเราไม่ผิดเลยนะอธิบายเข้าใจก่อนแต่ว่าที่เราให้ผลในการโจมตีที่ปราสาทตาควายก็คือว่าเขมรเอามาใช้เป็นฐานในการโจมตีไทยก็คือเอากำลังทหารไปไว้ตรงนั้นถามว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตนะในอนาคตหลังจากที่ทุกอย่างมันจบลงแล้วใช่ไหมอาจจะมีการไต่สวนสอบสวนแอดมินก็ยังคิดว่า โดนนะโดนทั้งสองคนเขมรก็ผิดเราก็ผิดจะโดนประณามทั้งสองคนน่ะแต่ว่าแน่นอนน่ะไอ้ปราสาทตาควายตรงนั้นนะจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในสภาพนั้นมาก่อนมันอยู่ในสภาพเป็นปลักหักพังมาก่อนแล้วเรา กรมศิลปากรของเราเป็นคนเข้าไปแล้วเข้าไปซ่อมแซมจนกลับมาเป็นตัวปราสาทขึ้นมาได้ มีการโพสต์ขึ้นมาว่าซ่อมได้นะที่เราเห็นพังๆปราสาทตาควายซ่อมได้ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ ของดั้งเดิมมันตั้งแต่ทีแรกแล้วใช่ไหมเราเป็นคนซ่อมแซมขึ้นมา ถามว่าไอ้การพังแค่นั้นนะสุดคล้ายๆว่าบาดแผลจากการโจมตีแค่นั้นนะเราซ่อมได้แบบสบายมาก ยังไงก็แล้วแต่ขอให้จัดการเขมรไว้ก่อนเรื่องนี้ก็น่าคิดนะเอ็นมินคิดว่าน่าคิดว่ะเพราะว่า ถ้าเราใช้ทฤษฎีเนี่ยเราก็โจมตีได้ในหลายๆที่นะเพราะว่าเราเป็นคน เขาเรียกว่าบูรณะมันขึ้นมาเองใช่ไหมแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้ ถามว่าเขมรมีสิทธิ์อะไรที่จะมาเรียกร้องใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขมรไม่ได้บูรณะมาตั้งแต่ทีแรกแต่ว่าแน่นอนละมันก็ ไปว่ากันในชั้นศาลนะ อันนี้พูดให้ฟังเรื่องปราสาทตาควายที่หลายคนเป็นกังวลนะว่า ถ้าเราไปโจมตีแบบนั้นแล้วจะเป็นยังไงแน่นอนว่า ฝั่งนึงก็บอกว่าไม่ต้องสนใจแล้วทุบอย่างเดียวใช่ไหมแล้วค่อยซ่อมแซมเอา จะเอาก้อนหินก็เอาไปแต่ว่าเราขอดินแดนคืนนั่นคือสิ่งที่พูดมามันก็โอเคถ้าคิดแบบนั้นถ้าคนคิดอีกแบบนึงก็ว่ามันจะผิดกติกาไหมเราจะโดนนานาชาติอย่างนั้นอย่างนี้ไหมชั่วโมงนี้แอดมินบอกก่อนนะ โทษสูงสุดแค่โดนประณามนิดหน่อยเราก็ให้เหตุผลไว้ว่าเราเป็นคนบูรณะมันขึ้นมาเองใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ในสภาพนั้น โทษหนักกลายเป็นโทษเบาได้แอดมินเชื่ออย่างนี้แอดมินเชื่อโดยสุจริตใจนะว่า เราแค่โดนประณามนิดหน่อยไม่ได้มีผลอะไรมากมายไม่ต้องซีเรียสนะเรื่องปราสาทตาควายเนี่ยโอเคเราเสียดายมันถูกทำลายใช่ไหมแต่ว่าความจำเป็นในการทำลายก็มีถามว่าเราจะโดนโทษโดนอะไรไหมไม่แค่แอดมินคิดว่าแค่โดนประณามแล้วถ้าเราซ่อมแซมมันขึ้นมาใหม่ได้มันก็จะทุกอย่างก็จะเงียบไปเอง แต่ว่าตอนนี้เขมรนี่ฟ้องเรายับเลยโจมตีโบราณสถานอย่างนั้นอย่างนี้เสียดายเพราะว่าอะไรนะไม่สามารถรักษาไว้ได้แน่นอนว่าถ้าเราไปดูที่มาที่ไปของมันมันเป็นกองก้อนหินอะ แล้วไทยบูรณะมันขึ้นมา แล้วถ้าเราจะทุบมันกับมือของเรา ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ขอให้ไล่เขมรออกไปก่อน แต่ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเรายึดไว้ก่อนจะเป็นยังไงค่อยว่ากันหลังจากนี้นะเอ็นมีคิดว่าแบบนี้มากกว่าแน่นอนว่าทุกคนใจเย็นๆนะ ความจะจบในสงครามครั้งนี้จะจบที่ไหน จะจบแบบไหน มันก็คงไม่ถึงขั้นยึดพนมเปญยึดอะไรหรอกก็จะจบแค่นี้ ต่อให้เราพูดว่าเราไม่คุยไม่เจรจาสุดท้าย ถูกกดดันเราก็ต้องเจรจาอยู่ดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ เรายึดพื้นที่อ้างสิทธิ์ของเราไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องปราสาทตาควายนะแอดมินคิดว่าเราซ่อมได้แล้วทำให้เหมือนเดิมก็ย่อมทำได้เพราะเราเป็นคน บูรณะมาตั้งแต่ทีแรกขอบคุณมากครับ